Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight. Heads up, you hear a sound, turn around and look up.
สวัสดีด้วยนะครับ นี่คือรายการคุณทีม Channel รายการที่ทุกคนจะต้องมาดูกันนะฮะ ก็ว่าแต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่าง แล้วเราลองจะมาเล่นเกมไอ้นั่นกันนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่ทุกคนคงเข้าใจดีอยู่แล้ว นั่นก็คือเกม นี่นะครับไอ้เกมนี้ มันก็เล่นยากอยู่พอสมควร แต่มันเข้าไม่ได้นะฮะทำไมก็ไม่รู้ แต่เป็นเอาเป็นว่า ก็ ไงดีอะ มีอะไรจะเล่นแล้วด้วย เอาสักสองก็น่าจะเล่นไปแล้วมั้งครับเนี่ย ถ้าให้ดีนะฮะ ก็คงไม่ต้องพูดถึงมัน เพราะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้ว เนื่องจากก็ต้องขออภัยที่ความไม่สะดวกนะครับ อันนี้ก็ต้องลบทิ้งไปซะ เพราะไม่ใช้นี่ นะฮะ เพราะว่า วันนี้ผมจะมาสอน Camtasia Studio 7 หรือ 8 ก็ไม่รู้ เนาะทำไมเราไม่ใช้ Camtasia ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ Camtasia อัด วิดีโอล่ะ คำตอบมันง่ายนิดเดียวฮะ คือว่า มันไม่เข้านั่นเอง ไม่เชี่ยอะไรวะเนี่ย หายไปงั้นเหรอ งั้นก็ลบมันทิ้งไปด้วยแล้วกัน ช่างมันครับ ก็จะเหลือแค่เนี้ย มีอยู่แค่เนี้ย มีแค่เนี้ย โอ้ มีอยู่แค่เนี้ย พอพูดถึงพวกเกมพวก นี้นะฮะ ก็ต้องทำให้มันใจมันคึกเข้าไว้ ซึ่งในโอกาสที่จะมาหาอะไรดู เราก็ต้องไปหาอะไรโหลดเล่นนะฮะ เช่น แล้วทำไมเราไม่โหลด MMD เล่นวะ โง่อะฮะ โง่ฮะ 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 ผมโง่เองครับ ลมเย็นๆเรามานั่งเล่นหน้าบ้าน เราก็จะงงกันว่าทำอะไรโอ้ ตอบมาเราก็เล่นบิดอยู่แค่นั้น เอ้ยเฉยๆลูก <laughs> ลูกครับลูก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 อ้าวอย่ามาว่ากันนะครับ ต่อมาก็ต้องเป็นของจริงแล้ว MMD จริง ไอ้ยาเฉยๆขอโทษนะครับที่เราเรียนมานิดหน่อย ก็ต้องเดี๋ยวโดนฟ้องลิขสิทธิ์น่าตายหาเลยครับ แล้วก็โหลดไป หาอะไรโหลดครับโหลดไปเฮ้ย มันคุ้นๆนะฮะถ้าหัวใหญ่ๆนี่คุ้นนะฮะ หัวใหญ่นี่คุ้นเลยครับคุ้นเลย พูดนี้ผมคุ้นเลยครับ ถ้าหัวใหญ่เช่น ใช่นี่คือไดโอใช่ไหมวะ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า คงใช่ฮะ กาคุโปะโอ้ กุมิ แล้วก็ลูกะแล้วก็ ใครวะ <laughs> บูสกาย88นี่คุอะไรอย่างเนาะ ไปหาโหลดเอานะฮะก็เดี๋ยวจะทิ้งเว็บให้ พวกมึงโหลดกันเองนะกูโหลดไม่ให้ไม่สอนโหลดให้หรอกไอ้ยาเฉยๆของดีเขามีไว้ดูทุย ของดีเขามีไว้เล่น เอาไว้ใส่สกรีนแล้วก็เอามาทำโน่นนี่นั่นแล้วก็ขอช่างแม่งด้วยนะฮะ อนาคตกูไม่ใช่อนาคตพวกผมนะฮะทุย อีกแล้วอีกแล้วบรรลัยอีกแล้วเดี๋ยวกูโดนด่า Black Rock Shooter กูไม่ใช้ มิคุแบบนี้กูไม่ใช้ ลินแบบนี้กูไม่ใช้ ไปปั๊บ เลนแบบนี้กูไม่ใช้ กูไม่ใช้กูไม่ใช้ กูไม่ใช้เอ้าแล้วมึงจะพูดทำไม กูโง่เอง นะฮะ ต้องตรวจสอบเวลากันบ้างเผื่อได้ดีลองดี นะฮะนะฮะนะฮะนะ นี่ครูตอนใส่ชุดว่ายน้ำโรงเรียนนะฮะทุย เริ่มเปิดประเด็นในการพูดและทักทายนะฮะ ฮาละมึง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  เอ้ย ใช้หน้ามิคุ คู่เลย คู่เลย โอ้เยี่ยม นิโกะ เอา วิมเลนเนาะ อ๋อ มันอร่อยที่นี่ เอาฮาเลยเอาฮาเลยเอาฮาเลยเอาให้ฮาเลยเอาให้ฮาเลยมึง โอ้โหอันนี้ฮากว่า เอาเข้าไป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  เฮ้ยจะ อาจจะเฮ้ย เก็บอะไรวะ รู้สึก นี่ของเรมูใช่ป่าวตัวละครของในเรื่องเรมูใช่ป่าววะ คงใช่นี่อะไรเงี้ยอ่ะ โอ้เชี่ยตัวอะไรอ่ะ โอ้โห นี่ก็มิกูไดโยเว้ย นะฮะแล้วก็ มา โอเคมั่งอยู่วะ เลื่อนมันจะสุดๆเลยจริงไหมเนี่ย เฮ้ยที่เห็นเฮ้ย นี่ไง นะฮะไปหาโหลดได้จากแอปพลิเคชัน 1 2 3 4 5 นะฮะ คราวนี้เราจะไม่เล่นถุยเหมือนพี่เอ็มเอ้ยพี่กายใช่เราจะไม่ถุยกันแล้วนะฮะ แต่เราจะมาเชี่ยกันนะฮะ เยดโดโอริโอ5 บาทเป็นคติประจำใจของผมนะฮะโอ้โหโถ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 ขนาดไม่เข้าจ็อกเลยมึง โหลดตรงไหนวะเนี่ยเหี้ยนี่ไง นี่ไง บางครั้งถ้าคลิกตามผมอาจจะได้ความบรรยายสุดตีนก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ช่างแม่งช่างแม่ง เราต่อมาเรามาดูอันนี้กัน MMD ของ ใครก็มี ใครใครก็มีแล้วก็ไม่บอกแล้วก็ต้องวอกกองแล้วก็ต้องไปเลยโดเข้ามาแล้วก็โดไปโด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  ฉากหลังสุดแสนจะบรรยาย มันคือกำลังสไตล์มูฟี่นั่นเอง เฮ้ยลองทำมั่งดีกว่า นะฮะเห็นพี่เขาทำแล้วก็ลองทำแล้วก็ลองลองลองก็ลองทำลองทำไปไม่น่าด้านแล้วก็ต้องโดนด่าว่าหน้าเหี้ย สตาร์ทเลยครับ กู ไม่อะไรละอะไรละโหลดพื้นหลังเดียวละมึง เพลงกูไม่ลงมาโหลดมันละกำลังทรายกูไม่โหลดมันละ ไอ้ที่กูงงอย่างเดียวมัน YouTube อะแหละ ซึ่ง มันจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย โหลดได้เว้ย เฮ้ยจะเฮ้ยโหลดได้เว้ย เอาเว็บแม่งเอาเว็บแม่งเอาเว็บแม่งเว็บแม่งเฮ้ยเว็บเว็บเฮ้ยเว็บเว็บเฮ้ยเว็บ ไอ้ จะ เกือบไปแล้วไม่น่า ดาวน์โหลดเมลไฟล์ password หรือลิงก์ลิงก์ ก็ลิงก์อันเดียวกันแหละ ดาวน์โหลดแม่งให้หมด มีอะไรก็ดาวน์โหลดแม่งให้หมด ไม่ว่าแม่งจะเป็นหมาตัวไหนตายกูก็โหลดเว้ย ถึงแม้ว่ากูจะ password เหรอ เฮ้ย password เหรอ เฮ้ย password อะ password อะ เฮ้ย password ไอเวนไม่มี password ไม่มี password ไม่มี password ครับท่านผู้ชม เราก็ไม่มี password ใจเช่นเคยนะครับ ก็แปลว่าเราไม่มี password ครับ สุดเอาหน้าด้านๆฮะคือไม่มี password กี่นาที เอาละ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  แล้วก็ขอจบในการ เลือกคลิป MMD ให้ทุกท่านได้ฟังได้รับชมและได้เกียนกันนะครับ ก็แต่วันนี้ขอขอบคุณด้วยความ ห่วงใยและกวนบาทาตลอดกาล See you again next day. Fuck you ครับทุย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ ไม่ใช่ปะวะ ถ้ากดไฟเอ้ยอีเคส โยโอริโอ5 บาท มันต้องใส่รหัสด้วยเว้ย เอ้ย ไม่อยากใส่อะแต่ก็ต้องใส่อะเพราะมันไม่เข้าอะ ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมันก็ไม่เข้าแล้วมาโทษกูอีกว่าแม่งใส่ทำเหี้ยอะไรแล้วแม่งเสือกไม่เข้าแล้วก็โดนด่ากากเออ ชีวิตกูละเซ็ง เอาละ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 โอ้ นะฮะแล้วก็มี เพลง อย่างเช่นเพลงไอ้เหี้ยเนี่ยที่กูเปิดไปเมื่อกี้อ่ะ สงสัยต้องลบไอ้นี้ออกละ นะฮะแล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไปให้ นะครับก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ See you again next day. Fender เอ้ย Fender นะฮะเอ้ยไม่มีลิงก์อ้าวมี เฮ้ยภาษาอังกฤษภาษาแคนาฟอร์เนีย ช่างแม่งจะโหลด